ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม มาพบกันในคลิปที่สองนะครับพอดี คุณพ่อบานได้ นึกขึ้นได้นะครับแกเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าสูตรการเลือกของพ่อบานนี่มีหนึ่งสูตรนะครับที่ที่ท่าน ได้ดูมานกสามตัวที่ท่านไม่เคยลืมนะครับสามตัวนี้นะครับท่านบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้ามันกลับมาได้ก็จะเอาเหมือนเดิมสามตัวนี้นะครับแต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็เลยเนี่ยครับมาเห็นนะครับอ่ากระปุกน้ำนะครับ อ่ามีทั้ง พริกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นข้าวอะไรเดี๋ยวค่อยมาอ่าดูตรงนี้ว่าคุณพ่อให้นะครับเพื่ออะไรนะครับสวัสดีครับคุณพ่อบานครับในคลิปที่สอง นะครับคุณพ่อเพิ่งนึกขึ้นมาได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ว่า นก กี่ตัวนะพ่อที่ว่าพ่อไม่เคยลืมเลย
สามตัว
สามตัวสามตัวนี้ นะครับพ่อดูตรงเดียวเลยใช่ไหมว่าดูตรงเดียวก่อนคือตรงนี้เลยต้องคือต้องมี
ตรงตรงพื้นพื้น สำคัญนี่พ่อเบิ่งคือตัวนี้แหละสำคัญที่สุด
คือพูดง่ายๆว่าที่พ่อดูนี่คือเดี๋ยวผมคุณพ่อเล่าให้ผมฟังแล้วก็คือ ตั้งแต่ระหว่างขามันเนาะพ่อเนาะ
ขาหลังตรงนี้
ครับตั้งแต่ขาหลังนกก็คือใต้ท้องนะพี่น้องใต้ท้องมา
เออ เนี่ย
ขนมันจะจริงๆแล้วมันบางตัวมันจะขาว
ขาวครับขาวเราก็มีข้ามมัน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 เฮาหาเบิ่ง
ครับ ครับ
มันสิหลายดอกเป็นข้ามลงมาที่ ที่เซียนทุกคนว่านี่เป็นข้ามลงมาอ้อมดากนั่นวะ
ข้ามนี่ซับ ครับ ครับ
อ้อมอ้อม
ครับ
นี่มันหลาย
ในความคิดพ่อเป็นยังไงเพราะใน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 ความคิด
มันก็ดีอยู่ดอกครับตัวนั้นแต่ว่าตัวที่ลืมบ่ได้สามตัวนั้นมันพื้นมันเหลืองหมด
อ่า
เหลืองๆคล้ายๆเฮาเอาขี้ดินโพนขี้ดินเหลืองเฮามาทาดากมัน
อ๋อผมผมพอเข้าใจคือพูดง่ายๆว่ามันออกเหลืองไปเลย
เออ ครับเหลืองไปเลยดากนกแทด
ครับ อ๋อคล้ายๆอ่า
ดากนกแทด ดากนกแทดแต่ว่า
ครับ
มันสิเหลืองจากขาทั้งขาข้างหลังมาหาดากหมด
ครับ อ่าตรงตรงระหว่างขาสองขาเนี่ยเนาะพ่อเนาะตรงตรงพื้นพื้นตรงข้างล่างมันนะก็คือเหลืองมาหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ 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 เหลืองมาตัวนี้มันเหลืองบ่คักเด้นี่
ครับตัวนี้คือเหลืองไม่ถึงสามตัวนั้น
แม่น
ทีนี้มันเป็นยังไงบ้างพ่อตัวแรกเป็นนกยังไงนะตัวแรกนี่คือ
เป็นตัวแรกเป็นนกนกมันจะขัดอยู่ก็มีริ้วโดดๆจังริ้ว
อ๋อเป็นนกมีคารมขัด
แม่น
แต่ว่าเป็นนกหลิวหลิวตันไหมพ่อหรือว่าหลิวเดียว
บ่ริ้วหอยโดนๆจังหอย
อ๋อเป็น อ๋อครับ
จังมีริ้ว
ครับนานๆถึงจะมีหลิวอ่า
แม่นครับ
ทีนี้มันก็มีขัดใช่ไหมว่าตรงตัวนี้หมาไหมพ่อนกตัวนั้นเป็นไง
มันมันคือกัน ไปต่อยามใดก็บ่อายหมู่พู้นล่ะ
อ่าก็คือ
เออหมู่บ่ได้เจ้าของก็ได้จั่งซี้นะ
อ๋อได้อยู่เนาะครับ
เออมือมือละโต
ครับอันนี้คือตัวแรก
สองโต ครับ
ไปไหนแล้วพ่อตัวแรก
ขายครับ
โอ้
<laughs> ขายแล้ว
ไปกี่เท่าพ่อไปกี่เท่าแบ่งไปเท่าไหร่
ว่าว่าเป็น สิบยี่สิบเท่าอยู่ติ
โอ้ครับ
สองพันครับ
สองพันก็คือสองเทานะครับสองเทา
สองเท่า
ตัวแรกนะพ่อตัวนั้นหมานไปแล้วคือแบ่งแบ่งแบ่งทีมงานไปแล้ว
สองเท่ายี่สิบแดง แบ่งไปแล้ว
ตัวที่สองพ่อทีนี้เป็นนกยังไงตัวที่สองนี่เป็นนก
เป็นนกขันนกกุกเดี่ยวโล่งๆดอกแต่ว่ามันเป็นเสียงกลาง
กี่กุก อ๋อเป็นนกหนึ่งกุก
ครับเสียงกลาง
นกโล่งก็คือไม่มีคารมเลย
บ่มีคารมโกโก้โกโก้ธรรมดา
อ่า เรียกสไตล์เดียวไปคำเดียว
ครับ ครับ
แต่มันหมานใช่ไหมพ่อตัวนี้
หมาน ตัวนี้นี่ก็ค้อนสองค้อนนี่ก็ได้
อ๋อเคยได้ครับ
เฮาครับเฮาใส่แล้วมันได้นกลงมาเฮาเอานกลงมาแล้ว
ครับ
บัดนี้เฮาก็มาก็คันไว้อีกก็ได้อีก
อืมแต่ผมได้ยินว่าพ่อไปต่อที่ที่เราคุยกันเมื่อนี้คือมีคนตามตัวนั้นใช่พ่อไม่คือไม่ได้สักที
เป็นค้อนสองเฮาบ่ใหญ่กบ แม่น บ่ได้จักทีแล้ว
พ่อเอาตัวเนี่ยไอ้เจ้าไอ้
เออโล่งๆเนี่ยล่ะไป
เนี่ยไอ้นกโล่งเนี่ยไป
ครับ
เรียบร้อยวันนั้น
ได้
ได้ประมาณนี้แล้วพอค่ำๆอย่างนี้เหรอที่เห็นพ่อพูด
ก็ ก็ไปบ่ายสองบ่ายสองกว่าๆไปไปคืนข้าวเดียวมานั่งสูบยาท่านเหมือนพ่อกอกซ้ำ
ครับ ครับ ครับเหยียบแล้ว
ได้แล้วนกเขาหากันแล้ว
เออครับผมครับผมอันนี้คือตัวที่สองก็ตูดก็เป็นเหมือนกัน
อืม ครับตูดเหลือง
เหมือนกันกับตัวแรก
แม่น
ตัวที่สามทีนี้ที่ไม่ลืมตัวที่สามคือเป็นนกยังไงพ่อเป็นนกกี่กุกตัวนี้
เป็นนกเป็นนกกุกเดียวเสียงกลางแต่ว่ามันมันมันมีขัด
อ๋อนกตัวนี้มีขัดอีกแล้ว
มีขัด
ครับมีขัด
อืม อันนี้บ่ได้ขาย <laughs> นกอันนั้นแล้วจ่อตาย <laughs> กัดคอตาย
อันนี้เป็นไงพ่อ โอ้ <laughs> เหยี่ยวเหยี่ยวเข้าตีเรียบร้อย เหลือไว้แต่ตัวให้
เล่น เล่นได้ว่าท่านถึงปีทำนกตัวเนี้ย
ครับหมาเนี่ยพ่อนกตัวสุดท้ายนี่เห็นเห็นว่าพ่อชอบตัวสุดท้ายที่สุดเลย
มา ครับเพราะว่าหยังตินกปกติแล้วเฮาออกแอบนี่ส่วนมากสิบ่ใครได้ได้ออกครั้งแรก
ครับ
อันนี้ได้สองได้ได้สองตัวเลยเขาเอิ้นค้อนสองแม่นบ่
อ่าครับครับ
อ่านั่นล่ะได้สองตัวจากนั้นมาก็
คอนเดียวไหมหรือว่าย้ายต้นพ่อที่ว่าคอนโอ้ใส่ต้นเดียวเลย
บ่ใหญ่ บ่ใหญ่เลยใส่แล้วลง ได้แล้วเฮาลงมาแล้วก็ปล่อยให้ขันอีก
ครับ อ๋อก็ก็คือพ่อคิดว่าพ่อได้แล้วพอแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ก็เลยว่าใส่ให้มันค่ำไม่เฉย
เออก็ เออให้มันคำซื่อๆพ่อกลับบ้านเด้อพอดีก็มันก็ขันก็ได้อีก
ครับ ครับ
จังซี่นะ
สรุปวันนั้นได้
ได้สอง
ได้สองหลังจากนั้นมาแล้วพ่อทีนี้
ได้เรื่อยๆได้ค้อนสองค้อนนี่มาเรื่อยๆ
โอ้คอนสองนี่บ่อยมาก
นกตัวนั่นนี่
ใช่ไหม
พ่อพ่อออกแอบเดือนหกบ่ฝนตกไหม
ครับ
ฮอดเดือนสิบเอ็ดสิบเดือนสิบเอ็ด
เออเดือนเดือนเนี่ยจะเข้าหน้าไอ้เข้าเอ่อครับเข้าเหลืองเนี่ยครับจะเข้าเข้าเหลืองเนี่ย
เออมาเขาดอเขาดอ นกตัวนั้นต่อต่อในระยะจักเดือนล่ะเดือนหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณห้าหกเดือน
ครับ ห้าเดือนหกเดือนนะครับ
เออได้นกประมาณเจ็ดสิบตัว นกตัวนั้น
อู้
พ่อพ่อบ่ลืมจักเที่ย
ปีปีแรกที่ออกฝึกนี่
ครับได้นกเจ็ดสิบตัวนั่นแหละ
แค่ระยะเวลาห้าหกเดือนนี่
ครับ นกนี่เต็มย่างเลยไผเก๋
ได้เจ็ดสิบตัว อ
พี่ตัวเดียวละต่อได้
ื ม
พอเอามา มันสิเป็นเหลืองๆ
ครับ
พื้น เหลืองงาม
แล้วสามตัวนี้ ตัวไหนเหลืองที่สุดพ่อตัวไหน
ตัวสุดท้ายนี่แหละตัวมันตายนี่แหละ
โอ้แสดงว่ายิ่งเหลืองเท่าไหร่ยิ่งดีถ้างั้น
ตัวตัวนี่ให้ออกติวไม่หวกอย่าให้ออกแดงคักครับ
อ๋อครับ
ให้ให้ให้ออกเหลืองๆจักหน่อย
ครับครับครับสีเตียวไม่หวกมันจะออกเหลือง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 แดงแดงๆนั่นแหละนะครับ
ครับ บ่บ่ให้มีแดงนี่เลยให้มันออกเหลือง
โอ้ถ้าเป็นไปได้เหลืองเลย
เหลืองคือจั่งขนนกแทดก็ได้
อ๋อ
ดากให้แดงคือขนนกแทด
ครับ ครับ
พ่อสังเกตได้นี่สามตัวนี่มันมันคือกันหมด
อ่า ครับอืม
นั่นล่ะ ถ้าพูดมาพ่อถ้าเล่นนกจักเที่ยมีแต่จับเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ตลอด
ครับคือพูดง่ายๆว่ายังไม่โดนใจสักตัวเลยนะตั้งแต่ตัวอ่าสามตัวนั้นได้ไปแล้วใช่ไหมพ่อ
อันนี้ก็ ครับครับตัวสุดท้ายนี่แฮงขึ้นฮอดแฮง
เด้อ
<laughs> นั่นล่ะก็เลยโอ้ย พักไปข้าวกันเลี้ยงไว้ซุมนี่ไว้ ถ้าเที่ยนี่มันก็ยังสิเล่นอีกนะ
ครับ เผื่อมันไปต่อได้แล้วมันต่อได้ตัวแบบนี้แล้วพ่อเนาะอ่าเผื่อได้
ครับ
มันจะมีบางตัวพ่อทีนี้อ่าไม่ได้ตูดเหลืองมันจะมีบางตัวแบบตูดค้ำๆอย่างนี้ใช้ได้ไหม
หา ก็ใช้ได้อยู่ครับก็แล้วแต่ ผู้ใดสิมัก
พ่อพ่อพ่อเคยได้ไหมไอ้ตูดครับอ่าค้ำๆคือไม่ออกเหลืองนะแต่มันจะออกค้ำๆเหมือนเหมือนสีครามนี่แหละแต่ว่ามันไม่ถึงกับครามแบบหนาแบบนั้นมันจะเป็นแบบสีออกฟ้าๆสักหน่อย
อ๋อ ออกฟ้าๆจักหน่อยนี่
ครับเคยได้ไหมเคยเป็นยังไงพ่อ
เคยได้อยู่แต่ว่าหั้งบ่เอาต่อจักเที่ยเพราะพ่อบ่มัก
อ๋อพ่อไม่ชอบส่วนตัวนะครับส่วนตัวคือไม่ชอบเพราะว่านกบางตัวเนี่ยมันจะออกตูดมันจะแทนที่มันจะเหลืองเหมือนเหมือนที่พ่อพูดใช่ไหม
พ่อบ่มัก แม่นบ่มักเป็นส่วนตัว อา
มันจะเป็นออกสีคล้ำๆอย่างเงี้ยครับเหมือนกันเลยทั้งทั้งบัวทั้งอะไรข้างล่างมันน่ะ
ครับ ครับ สังสังเกตเบิ่งเลยนกนกตูดเหลืองนี่หายากครับนกตูดอันนั้นค้ำๆนี่ หลาย
เยอะใช่ไหมครับอ่าแต่ตูดเหลืองๆนี่
ครับครับ หายากครับครับ
หายากใช่ไหมพ่อครับ โอ
ติวไม่ฮว้กดากนกแทด
ครับอ่าอันนี้สูตรสูตรของพ่อ
ดากเหลืองนกแทดครับ
ครับอืมเอ๊ะ
ตัวไล่ข้อก็สำคัญคือกันเด้
ผมเคยได้ยินพ่อท่องกลอนอะไรนะไอ้อะไรนะไอ้คองูสิงอะไรที่พ่อท่องอะไรนะ
อ๋ออันนั้นนกนกปีกกล้วยหัวสวยงูสิง
อ๋อนกปีกล้วยครับก็คือทรงมัน
นกครับ โตปีกล้วยหัวสวยงูสิงครับนั่นแหละ
ครับ อ่า หัวสวยนี่คือ
หัวมันสิน้อยไปแล้วก็
อ๋อครับ
ข้อมันน่ะข้อมันสิน้อยๆไปแล้วก็ปูลกปอกหน่อยๆคือหัวงูสิง
คอ อ๋อครับ
นั่นแหละ
อีกครั้งหนึ่งพ่อสูตรอะไรนะ
สูตรอันนั้น
ตัวอะไรนะตัวปีกล้วย
ตัวโตปีกล้วยหัวสวยงูสิง
ครับอันนี้คือสูตรที่คุณพ่อได้เรียนมานะครับท่องมา
ตัวใหญ่ๆ
ครับ
เอิกใหญ่ๆหัวคอยาวๆ
คอยาวๆครับ
อ่า มันก็ไปล็อกป๊อกหน่อยๆ
ครับอืม
มันนกเอาใจคน เอาใจคนดี
ครับอันนี้คือ สูตรที่คุณพ่อใช้ดู
ก็แล้วแต่แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนี่แหละว่า
ครับมันครับใช่ครับมันแล้วแต่สูตรครับ
เออ แต่ว่าพื้นพ่อจับมาซุ่มสามตัวนั้น
คือ
ดากเหลือง
ครับ
ตัวใหญ่ ข้อข้อน้อยยาว
อ๋อสามตัวนี้ใช่ไหมพ่อเหมือนกันทั้งหมดเลยไหมทั้งทั้งทั้งสามตัวเอ้า
ครับ ครับเหมือนกันหมดเลยครับข้อยาวลายข้อก็น้อยน้อยเม็ดน้อยดีคือกัน จั่งจั่งจั่งตัวนี้อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ก็อ๋อลายเม็ดคอสีขาวนี่คือมันจะเป็นเม็ดเล็ก
ครับเม็ดเล็ก
ไม่คือไม่เม็ดใหญ่
ครับนกเอาใจคนนกซุมหมู่นั้น
อืมแบบพูดยังไงว่ามันได้ใจเรา
ครับ
อ่าเล่นได้ใจเราแบบทุอ่าแบบว่าถ้าขอให้ได้ขึ้นใส่อย่างเงี้ยพ่อ
ครับเล่นได้ใจเรา หนาหนาแต่ยังดี เม็ดข้อ
เออเม็ดเล็กนะหนา
ครับเม็ดเล็กหนาๆหัวสวย
อืม ครับ สรุปแล้วสามตัวนี้คือ คอยาวเหมือนกัน
ๆครับ
อ่าตัวใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ตูดเหลืองนี่เหมือนกัน
ครับตัวสุดท้ายแฮ่งเหลืองคัก <laughs> จนเซาเล่นนกพู้นล่ะไปมันตาย
ครับ อื มครับ
อั่น หาอีกบ่ได้แล้วหาซั่วสิหาได้อีกก็โดนอยู่เดะนกตัวจั่งสิจับมาได้
ครับ ครับ ครับผมเอาละพ่อก็ต้องขอบคุณตรงนี้ทีนี้ ผมเห็นพ่อเอาพริก พริกใส่ทำไมพ่อเอาใส่ทำไมพริกนี่
อืมนกนกซุมนี้มันนั่นขาดสารอาหารเพราะว่าบ่ได้เลี้ยงโดนแล้วก็เลยเอาพริกใส่ แต่อยู่ได้ย้านมันเป็นสิวกันสิวไว้
โอ
กั้นสิว
กันสิวได้ด้วย
ครับกันให้มันมันมันสิอั่นเพราะว่าส่วนมากนี่โดนโดนพ้อจั่งได้ให้อาหารแม่นบ่
ครับครับผมมาที่แล้วพ่อให้ข้าวเปลือกดินน้ำเฉยๆ
แม่น
คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ขุนขึ้น
บ่ครับอันนี้
เอาเลี้ยงแบบให้อ่าอยู่ได้ไปไอ้ครับ
พออยู่ได้
ทีนี้เริ่มขุนแล้วใช่ไหมพ่อเพราะว่ามันจะเข้า
ครับมันสิเข้าเข้าดอแล้วครับเข้าดอแล้ว
มันจะเข้าอ่าเข้าเหลืองเข้าดอแล้ว
<laughs>
ก็เลยขุนทีนี้พ่อก็เลยเอาพริก
แม่นเอาพริกก็ใส่ให้มัน
ใส่ในน้ำ
ย้านมันเป็นสิวกันนี่มันนำนะว่า
ครับก็พูดง่ายๆว่าเหมือนว่าเราแบบนานๆให้กินยาทีอะไรประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อ่าก็คือไม่ได้กินนานแล้วอย่างเงี้ยเสริม
จั่งเป็นดอกเป็นอั่นนกเป็นสิวนี่ผู้เฒ่าก็พาเฮ็ดเอาบักพริกแช่น้ำให้กินมันก็จุ่มลงไปกินมันก็ กินลงไปมันก็เซา
อ๋อพริกแช่น้ำเลย
ครับตาเปียกเปียกนี่เซาเลย
ครับ และอยู่ข้างๆมันมีอ่ามีข้าวอะไรพ่อเห็นข้าว
ไหน
นี่ข้างๆนี่ข้าว
อ๋อข้าว ข้าวข้าวสวยเราเนี่ยคลุกกันกับอั่น
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเอ้อข้าวข้าวข้าวจ้าวเรา
อ๋อข้าวเหนียว อ๋อข้าวเจ้าครับ
ข้าวจ้าวคลุกอั่น
พริก
น้ำปลาแล้วก็พริกป่น
อ๋อน้ำปลาพริกป่น
ครับ
อันนี้สูตรสูตรไหนมาจากไหนพ่อสูตรนี่
แทนดินเอียด แทนขี้ดินเอียด <laughs>
อ๋อให้แทนดินดินเอียดดินเค็มนี่เอาแถวนี้ไม่มีใช่ไหมพ่อแถวนี้ไม่มี
ครับผม บ่มี
อ๋อ
พวกที่เห็นอยู่นั่นมีแต่เอามาจากทุ่งบ่อทั้งนั้นมันเป็นดินเค็มมันบ่แม่นดินเอียดดินเค็มดินเกลือเราซื่อซื่อ
อ่า ครับครับ
อืม
มันต้องเป็นดินโป่งดินมาจากภูนะพ่อเนาะเนาะ
ครับดินที่มันผุๆแล้วก็บ่มีบ่มีส่วนขาวหลายส่วนเกลือหลาย
ครับนั่นแหละหายากไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนพ่อ
หายาก พ่อไปเห็นอยู่ทางสารคามหลายอยู่พ่อไป
อืมครับ
หาไปใส่บ่วงใส่หยังนำหมู่
นั่นแหละมันหายากแถวบ้านเรานี่ได้กินดินเค็มนี่ก็โอเคแล้ว
ครับได้กินดินเกลือดินหยังก็โอเคแล้ว
เนาะ อ่าก็โอเคแล้วก็ใช้ได้อันนี้คือสูตรของพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือพ่อจะเอาพริก พริกสดเลยนะพ่อพริก
พริกสดเราผ่า
ครับพริกพริกแห้งได้ไหม
พริกแห้งบ่ได้มันบ่มันมันมันหมดน้ำมันแล้ว
อ๋อ
พริกแห้งนี่เราป่นดีๆซะแล้วเราก็คลุกข้าว
อ่าก็คือเอาใส่ข้าวดีกว่า
คลุกใส่ข้าว ครับ เป็นข้าวเจ้า
แต่ที่อยู่ในน้ำคือเป็นพริกสดหรือพริกที่สุกแดงๆก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าใช้
แดงใส่แฮ่งดี
ใช้ ใช้สอง ใช้ อ่า คือใส่สองประเภทนี้
ครับ
ส่วนถ้าจะให้กินพริก พริกแห้งคือพริกป่นนี่ก็คือให้ใส่ในข้าวอย่างนี้ข้าวสวยนะพ่อเนาะ
เจ้า
อ่า ข้าวเจ้าแล้วก็คลุก
เป็นข้าวสวยเด้
ครับ คลุกกับพริกแล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็เห็นแล้วครับทีนี้คุณพ่อใส่เม็ดมิลเลตแล้ว เริ่มแล้วนะครับ
<laughs>
เริ่มที่จะขุนนกขึ้น อ่า ใส่กับนี่แหละครับ ข้าวเหลืองข้าวดอ อ่ะ นี่นะครับ พี่น้องก็ถือว่าเป็นความรู้สำหรับตัวนี้ก็คือตูดไม่ได้แล้วพ่อเนาะ
ตูดบ่ได้
ครับ แต่ก็พอ
พอใส่ได้พอเล่นได้
อ่า ก็พอเล่นได้เฉยๆนะครับ
อาอาศัยด่างมันเท่านั้น
อ่า แต่ถ้าเป็นตูดเหลืองๆสมมติว่าตัวนี้เป็นตัวที่สี่นี่ โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมพ่อ
แต่ว่าคอมันบ่ได้กับหัวมันแต่ว่าศพได้
อ๋อ ครับ
ศพยาวๆศพยาวๆหีดๆเออ
ศพนี่คือหมายถึง ปากนะครับไม่ใช่ศพคนตายนะครับ หมายถึงว่า อ่า ปากมันนะครับปากไม่ผ่านว่าอย่างนั้นพ่อบอกนะครับ
<laughs> ปากมัน ปากมันหีดดีอยู่
ครับ ก็คือยังไม่เจออีกหลังจากสามตัวนั้นนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ผมนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับ ที่ในตำราไม่มีเขียนไว้แต่ประสบ
แต่เราสังเกตเอา
ครับ มีแต่ประสบการณ์ที่นำมาเล่านี่แหละพี่น้องครับ ผมคิดว่าครั้งแรกที่พ่อบานยังไม่บอกผมนี่คือ ตอนแรกคือเรายังไม่สนิทกันเฉยๆหรอกนะครับ อ่า
<laughs>
พอมาสนิทกันเข้ามาสักหน่อยก็ อ่า เสร็จเรียบร้อย เสร็จผมเลย ถ้าเป็นนกผมก็เหยียบผมครั้งแรกมาไม่เหยียบนะ ครั้งนี้เหยียบผมแล้ว
ตัวนี้นี่นี่นี่คือไล่ข้อเขิน
<laughs> อืม ครับ
ลงมาฮอดพี่เด้
ครับ
เขินเขินแบบว่าลงมาจั่งซี้ลงมาที่เอิกมัน
ครับ อืม เขินนี่หมายถึงว่ามันสั้นเนาะพ่อเนาะอ่า
ครับนี่นี่นี่ตัวตัวนี้
ไม่ ไม่ใช่นกเขินอายนะครับ คือเขินนี่หมายถึงว่า
บ่ นี่นี่ไล่ข้อเขิน
อืม ต้องขออภัยในพี่น้องค่ำแล้วครับ ผมมาตอนค่ำ
<laughs>
นี่แหละเขาจึงว่ามาดูนกตอนค่ำ มันไม่ มัน มันไม่ใช่ตำราครับ มันไม่ได้ยินเสียง
มันบ่เห็น
มันไม่ได้ยินเสียง มันเห็นไม่ชัดด้วยนะครับ เขาจึงไม่ค่อยดู แต่ว่าก็ค่อยไปพิจารณาเอานะ ค่อยพิจารณาเอาครับ
ตัวนี้ ก็ตัวนี้
ต้องเป็นยังไงพ่อ สร้อยคอมันเมื่อกี้พ่อว่ามันเขินมัน
ต้องให้ตัวลงลงเนี่ยเนี่ยตัวนี้ลงลงมาเลิกๆอีกจักหน่อย
ครับ หมาย หมายถึงว่าลงมาที่หน้าอกนี่ใช่ไหมพ่อ
แม่นครับ
อ๋อ อันนี้มันสั้นไป
ครับ มันลงมาบ่ถึง
ครับ
เนี่ยกัดกัดถึงมันสิลงมาฮอดปีกปีกงอจักหน่อย
โอ
ลงมาอีกจักสองแถวนี่ถึงเลยครับนี่
้ ครับ
นี่
ปีกงอหมายถึงว่าปลายปีกมันน่ะใช่ไหมพ่อ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
นี่นี่นี่ตรงนี้
ครับ อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าให้ให้มันยาวกว่านี้อีก
มองมอง มองอังเสียให้มันมาซื้อพอดี
อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยืเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงตรงนี้มันนี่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 
ม ครับ อ่า
เนี่ยให้มันลงมาอีกจักหน่อย
ตรงหัวไหล่ขาวๆปีกขาวมันนี่
แม่นครับบัดนี้ล่ามลงมา
อ่า โอเคแล้วครับอ่า
จักหน่อย มันบ่อ้อมเพราะว่างมงายมันบ่อ้อม
ครับ
มันบ่ลงมาสุดนี่นี่มันเขิน
ครับอันนี้คือพูดง่ายๆว่า ถ้าบ้านเราเรียกว่าไล่คอมันเขินเขินก็คือมันสั้นนะครับ
ครับไล่ข้อเขิน มันสั่น
อ่า คำภาษาอีสานว่ามันเขิน เขินคือสั้น นะครับอ่ะก็ถือว่าได้ความรู้เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อบานนะครับ วันนี้นะครับได้กรงแล้ว ก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ เช่นเคยครับผมฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อบานในคลิปที่สองพ่อบานนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ